วันนี้วิ่งกี่โลครับวันนี้วิ่ง10โลจำหนุกจำแพลวได้หรือเปล่าจำได้ครับจำได้จากไหนก่อนจำได้อะอะไรนะจากจากงานไหนก่อนจากงานไหนวะเนี่ยพี่ลืมแล้วพี่บอกวิ่งตามหัวใจไงกามินไงโอเคกำลังอยู่กับ runner's journey ที่งาน Amino โวไวท์ทอปนะวะสวีครับชื่ออะไรครับ ะชื่ออะไรฮะชื่อนีนาค่ะนีนาใช่ค่ะตั้งใจวิ่งกี่นาทีฮะดูหมดเลยครับนานชั่วโมงนึงค่ะอ๋อชั่วโมงนึงนะใช่ค่ะโอเคขอ IG จีให้ขอไอจีสวัสดีครับนีค่ะชื่ออะไรฮะจีจีค่ะจีจีวิ่งเร็วอ่ะเหตุอะไรอ่ะห้าหน่อยหน่อยเหห้าหน่อยหน่อยห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งสาม ห้าจคุยได้ไหมคุยได้คุยได้หรอขอไอจีวหน้านี่คือคืออะไรปะห้าสิบปะวิ่งสามห้าสิบเหรอคะวิ่งสามห้าสิบเหรอตามตามไปก่อนนะตามไปก่อนชื่ออะไร มิ้นค่ะฮะมิ้นมิ้นโอเคเอาขอไอจีพี่นน่มสวัสดีค่ะสวดีค่ตาอ้วชื่ออะไรฮะเจอกันครั้งแรกเจลีค่เจลีแต่ว่าติดตามพี่หนุ่มมานานแล้วอยากเจอเจอกันดีเหรอนาชื่มอนี่วิ่งสะพานสิบป่ะนี่ชื่อสะพานนะเนี่ย ว้าไปก่อนเลยพี่ไม่หวซับห้าสิบนี่วิ่งเทสเลยสี่ห้าห้าตีสี่ห้าห้าเลยเหรอครับสี่ห้าเกินไปประมาณร้อยกว่าร้อยเมตรได้ครับสี่ห้าเก้าไม่ได้เหรอคนกันเองเคือระยะเกินระยะเกินครับเฮ้ยเราก็เอาเนื้อนาฬิกาเราไงี่ยแล้วเวลาเรเอฉลี่ยแล้วยังไงเวลาที่เราผ่านอ่ะก็ไปเท่าเดิมเลยครับเท่าเดิมเท่าเดิมครับที่ ไอ้บา้าดันเส็ดันเส็ไ <laughs> อ้บา้าเราขึ้นสะพานมาะรามแปดขอไม่พูดเหนื่อย cái nó chẳng gì มี Eat, วันนี้ใส่วันนี้ใส่วันนี้ใส่ดูบาลานยีรีดค่ะไม่ได้ถามเรื่องรองเท้าไม่ได้ถามเรื่องรองเท้าเป็นไงบ้างเวลาดีไหม